กราบสวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่าน สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้าเอ้า กราบสวัสดี เอฟ ซี ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรป วันนี้สาวแหล่จะพา เอฟ ซี ที่น่าน่ารักทุกท่านมากิน เมี่ยงกุ้งจ้ะได้พี่น้องจ้าสาวแหล่ขออนุญาตพูดไทยผสมลาวนะคะ ตามคลิปก่อนที่สาวแหล่บอก สาวแหล่พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง พูดไทยทีไรตกลาวทุกทีจ้ะอ้าวน้องเอกนาสวัสดีแล้ว อ้าว <laughs> ผักสาวแหล่ก็บ่มีอย่างไรหรอกจ้าท่านพี่น้องจ้า หนึ่งกะละมังนั่นก็มี ผักชีไทย สะระแหน่ต้นหอมแล้วก็ผักกาดขาว และสิ่งสำคัญที่สุดที่เราขาดไม่ได้ เวลาเรากินเมี่ยง นั่นก็คือข้าวปุ้นหรือเส้นขนมจีนค่ะ <laughs> บ่โดนบ่ได้ให้พี่น้องจ๋าโซ่ยเลยจ้า อย่า ผักสะระแหน่ใส่ตามด้วยผักชีแล้วก็ รำอ้อย
เขาเอิ้นที่จริงเอิ้นเอิ้นชื่อมันเอิ้นว่าหยัง
ต้นหอม
ต้นหอมแต่แม่เอิ้นลำอ้อย
<laughs> เพราะลำใหญ่เนาะไทยพี่น้อง
แปลกเนาะ เราก็เอากุ้งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็กิน แล้วก็แซ่บ
ข้าวปุ้นไทยพี่น้องจ้ะ
อืม
จิ้มซีฟู้ด มาเด้อจ้าให้พี่น้องจ้ามากินน้ำกันกับสาวแหล่เด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อให้พี่น้อง พูดนะ
เผ็ด
ออกครับมีเย็ดแล้วนอดให้พี่น้องก็อิ่มเร็ว ยัดก็ไปให้ตาสวดนั่น <laughs> เป็นแม่ลูกอ่อนต้องกินคำใหญ่ๆจ้ะให้พี่น้องจ้ามันจะได้อิ่มไวๆ เจอกันในคลิปหน้านะคะ เจอกับครอบครัวสาวแหล่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอกราบสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ